สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอ หลักหน่วยล่างนะครับหลังจากที่ 10 ล่างเราได้ไปแล้วนะครับ3ตัวคือ4 8 6นะครับ4 8 6 เป็นหลัก 10 ล่างนะครับ ก่อนจะไปดู นะครับหลักหน่วยล่างในคลิปนี้นะครับก็ฝากคำเตือนนะครับฝากคำเตือน เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างของงวดวันที่ 16นะครับ ลงหัวข้อก่อนนะครับหลัก วันที่หน่วยล่างวันที่16นะครับ เดือนทค นะครับทค66นะครับ สูตรที่1นะครับ ใช้หลัก10บนบวก10ล่างบวก10ล่างบวกหน่วยครั้งที่4บวก7นะครับได้เท่าไรเป็นค่า x แล้วก็บวกไป1บวกไป1บวกไป1เอา4ตัวนะครับในสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้ก็มีสถิติการเดินนะครับสถิติการเดินเขานะครับก็เดินมา พอสมควรนะครับพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าย้อนมากกว่านี้ก็ไปทำดูก็ได้นะครับว่ามาจริงไหมตามนี้จริงไหมนะครับหรือผมมีบวกลบผิดตรงไหน นะครับเพื่อจะได้ ทักท้วงว่ามันไม่ถูกนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับได้นะครับ ในสูตรที่1นี้นะครับ ใช้หลัก10บน10บนงวดก่อนเลขออก097นะครับ10บนก็คือ9นะครับ10บนคือ9บวกด้วย10ล่าง10ล่างก็คือ9บวกด้วย10ล่างก็คือ9นะครับ บวกหน่วยครั้งที่4นะครับ หน่วยครั้งที่4เราไปดูกัน นะครับ รางวัลที่1ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4 0 9 2นะครับหน่วยครั้งที่4ก็คือ2นะครับ บวก7บวก7 1 2 3 2บวก7นี่ก็เป็น9เหมือนกัน9 2 9 18เป็น36ก็จะได้6นะครับ บวกกันก็จะได้6นับไปเลย8 6และ7 8 9นะครับ6 7 8 9นะครับ ในสูตรที่1นี้นะครับ10บน10ล่าง10ล่างบวกหน่วยครั้งที่4 10บนคือ9 10ล่างคือ9 10ล่างก็คือ9หน่วยครั้งที่4ก็คือ2บวก7คงที่นะครับบวกเลข7นะครับ ก็เป็น36เป็น10 9 2 18 3 9 27นะครับ27 28ก็โอเคนะครับ36นะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็จะใช้100บนคูณ2นะครับ100บนก็คือ0 0บวก0ก็ได้0นะครับตัวที่1เป็น0บวกตัวที่2นะครับ10บนคูณ3 3 9 27นะครับ หน่วยบนคูณ4 7นะครับ7 3 21 7 4 28นะครับ8 10ล่างคูณ3 3 9 27นะครับ บวกหน่วยล่างคูณ5 5 1เป็น5บวก2นะครับ คงที่นะครับ เท่าไหร่นะครับ7บวก8เป็น15 5 5บวก5นี่เป็น10 7บวก2เป็น9ก็จะได้9นะครับ9 0 1บวก3ก็จะเป็น4ในสูตรที่2นะครับ สูตรที่3สูตรที่3นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่น นะครับ ดูสถิติสูตรที่2ก่อนนะครับลืมไปลืมให้ดูสถิติสูตรที่2นะครับสถิติของเขาก็ เดินมา9014เดินมาพอสมควรวงกลมไปให้ดูแล้วนะครับ สูตรที่4นะครับสูตรที่3ก็ไปดูสถิติสถิติเข้ามาดีนะครับทั้ง3สูตรมาดี มาค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ มาค่อนข้างจะดีเหมือนกัน ก็ใช้หลักหมื่นหลักหมื่นก็คือ หลักหมื่นก็คือ5นะครับ5 5หลักหมื่นก็คือ5บวกหน่วยบนหน่วยบนคือ7บวกหน่วยบนก็คือ7บนหน่วยบน110ครั้งที่1 110ครั้งที่1 100ครั้งที่1ต้องเป็น2กับ6 110ครั้งที่1 2 6เป็น8นะครับก็บวก8 110ครั้งที่1บวก8 10ครั้งที่3คูณ3 10ครั้งที่3คืออะไร10ครั้งที่3ก็คือ2 8 0 10ก็คือ8นะครับ8 8คูณ3 8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24ก็จะเป็น4นะครับ บวก9บวก9 จับบวกกันนะครับ7บวก2 7 14ก่อน2 7 14 4 2เป็น8 8 2 16 6บวก5เป็น1ก็เป็น0นะครับเป็น9ก็จะเป็น0พอดีลง0เลย1ก็จะเป็น1บวก3ก็จะเป็น4 0บวก1เป็น1บวก3เป็น4บวก1เป็น5บวก1เป็น6ก็ทีนี้เราไปดูว่ามันจะชนเด่นตัวไหนมีมติเป็นเอกฉันท์ไหม3สูตรนี้ นะครับว่าตัวไหนควรจะเป็นตัวเด่น ในหลักหน่วยล่างนะครับ ไปดูทีละตัวครับ0ก่อน นะครับ0มีไหม0มี2สูตรนะครับ0มี2สูตร0ต่อไปก็1 1 1ก็มี2สูตรนะครับ0แล้วก็1 0 1แล้วก็ไปดู3 0แรกไม่มีนะครับ3 3 3ไม่มี4 4 4สูตรที่1ไม่มี4นะครับก็จะมี4 5 5มีตัวเดียวในสูตรนี้นะครับ6สูตรที่1มี6สูตรที่3มี6 6 7 7มีสูตร1สูตรเดียว8มีสูตร1สูตรเดียว และ9มีอยู่2สูตรนะครับ ก็เป็นอันว่า ได้0 1 4 6 9 0 1 4 6 9นะครับ0 1 4 6 9นี้เราก็ไป จับ ประกบคู่ให้ซะเลยเพราะได้หลัก10ไปแล้วได้หลักหน่วยไปแล้วให้ดูเลยนะครับ ตรงกันไหมนี่ ไม่น่าจะตรงไหมนี่ผิดพลาดได้นี่ เอาหลัก10 4 6 8ถูก4 8 6ถูกหลักหน่วย0เอาไฮไลท์ก่อนนะครับ0ทวนที่2สูตรทางเดียวไม่มี3สูตรนะครับ0 1 4 6 9นะครับ มีผิดไหม0 1 4 6 9 มี 5 มาจากไหน ผิดนะครับเอา9นะครับ9 0 1 4 6 9เอาประกบคู่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับเบื้องต้นนี้ 5 นี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ก็จะเป็น 9 แทน 9 นะครับ ตัวนี้เป็น 9 9 นะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์มาใหม่ในจุดสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเหรียญมาจับเดี๋ยวจะ เก็บมาให้ใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น 9 นะครับ เกเลยไหม9ได้อยู่นะครับพอได้อยู่ เป็น 9 ได้อยู่ 9 9 นะครับ โอเค นะครับ ก็จะได้คู่ชุดอยู่3 5 15 15 คู่ชุด ก็อยู่ในนี้แหละนะครับว่า ตัวไหนจะเด่นหรือตัวไหนจะไม่เด่นมากกว่ากันนะครับ10 นี้ 4 กับ 8 นี้เป็นเอกฉันท์3สูตรนะครับ6 นี้เป็นรองนะครับ4 กับ 8 นะครับจะว่า 10 ล่างจะเป็นเลขคู่ไหมเราเห็นนะครับส่วนหน่วยล่างจะเป็นคู่ด้วยไหม ก็รอติดตามวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับได้หลักหน่วยล่างมาให้ท่านผู้ชมชมแล้วนะครับว่า มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรหลัก 10 ล่าง 3 ตัว 4 8 6 หลักหน่วยล่าง 5 ตัว 0 1 4 6 9 นะครับ0 1 4 6 9 นะครับเป็นหลัก หน่วยล่างนะครับไม่ใช่ 5 นะครับ 5 ไม่มี 5 ไม่ชนนะครับมีหลักมีสูตรเดียว นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องและไม่พลาดคลิปที่ทางช่องลงไปในครั้งต่อไป นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ท่านโชคดี นะครับถูกหวย2ตัว3ตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ